สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับอ่ะมาเจอกันในคลิปนี้กับผมปาล์มสามบาทห้าบาทนะครับที่จะมาคาดการณ์ line up วิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมนะฮะที่เชลซีมีโปรแกรมเปิดบ้านพบกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเก้นครับในฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกจะเป็นเกมในเลกที่สองนะครับหลังจากในเลกแรกเนี่ยเชลซีบุกไปชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับจริงๆแค่เสมอเนี่ยก็การันตีในการเข้ารอบต่อไปนะฮะแต่มาดูกันว่าเชลซีจะสามารถย้ำชัยชนะกับโคเปนเฮเก้นได้หรือไม่เดี๋ยวไปติดตามทั้งหมดได้นะฮะในคลิปนี้นะครับซึ่งก่อนอื่นเลยนะฮะขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับอย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดานะครับใครที่ดูฟุตบอลแล้วอยากจะสดชื่นตลอดทั้งเก้าสิบนาทีเต็มนะฮะก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาด้วยนะครับมีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับแล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของ Shrink ด้วยนะครับ Shrink ก็เป็นฟองน้ำมหัศจรรย์ครับช่วยทำความสะอาดคราบสิ่งสกปรกให้ออกแบบง่ายดายนะฮะใครที่เตะฟุตบอลแล้วก็มีรองเท้าสตั๊ดอยู่หลังรถอยู่แล้วเนี่ยแนะนำให้เอาฟองน้ำ Shrink เนี่ยจุ่มน้ำแล้วก็สามารถทำความสะอาดสตั๊ดได้เลยไม่ต้องไปใช้งานกับพวกสารเคมีใดๆทั้งสิ้นหรือว่าสบู่นะครับชุบน้ำแล้วเช็ดได้เลยใครสนใจสามารถสั่ง Shrink ได้นะครับผ่านทาง Shopee นะครับซึ่งผมปักหมุดไว้ให้แล้วในคอมเมนต์นะครับสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยถือเป็นการสนับสนุนช่องปาล์มสามบาทห้าบาทหลายๆคนก็สั่งซื้อแล้วก็ไปคอมเมนต์ใน Shopee ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับอ่ะมาว่าถึงเกมที่เชลซีจะเจอกับ เอฟ ซี โคเปนเฮเก้นนะครับก็เชื่อว่าเชลซีอาจจะมีการ rotation ผู้เล่นอยู่บ้างนะเพราะเดี๋ยวสุดสัปดาห์เนี่ยจะมีโปรแกรมลอนดอนดาร์บี้แมตช์ไปเยือนอาร์เซนอลเพราะฉะนั้นเราอาจจะได้เห็นผู้เล่นหลายคน จะถูกพักนะครับก็เชลซีเนี่ยปัญหาหลักๆในเกมนี้เนี่ยก็จะมีขาดผู้เล่นที่ตัวเจ็บเดิมๆอยู่แล้วอย่างพวก นิโคลัสแจ็กสันนะครับมาร์กิลนะครับรวมไปถึงโนนี่มาดูเอเก้นะครับพวกนี้เจ็บหมดเลยขณะที่มิเคโลมูดริกก็ยังติดโทษแบนมาโลกุสโตเนี่ยเจ็บข้อเท้านะครับก็เดี๋ยวจะมีการประเมินอาการบาดเจ็บกันอีกครั้งนะครับซึ่ง ตอนที่ ผมอัปเดตคลิปนี้เนี่ยนะครับก็ยังไม่ได้ไม่ได้แถลงข่าวนะสำหรับมาริสกาแต่ก็คาดเดา เรื่องของความพร้อมของเชลซีได้ไม่ยากซึ่งก็มีการคาดการณ์ว่าซูเมราเอ่อมูไอเอมูก้าเนี่ยอาจจะมีโอกาสถูกส่งลงสนามในเกมนี้ด้วยนะครับขณะที่ตำแหน่งอื่นอย่างพวกคีแนนดูสบรีฮอลไทริกจอชนะคริสโตเฟอร์เอคุนคูพวกนี้ก็มีโอกาสจะถูกส่งลงสนามนะครับก็สิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของเชลซีครับประตูเนี่ยน่าจะเป็นโรเบิร์ตซานเชสนะฮะอันนี้ในในในสปอร์ตโมนะฮะเขาให้แบบนี้ก่อนนะฮะโรเบิร์ตซานเชสนะฮะเอ่อมีชาโลบาเทโวชาโลบาทางขวาซ้ายเนี่ยเขาอาจจะเป็นมาโลกุสโตแล้วก็เซนเตอร์ใช้โทซินกับบาเดชิลกลางก็เอนโซไกเซโดนะฮะแนวรุกไทริกจอชโคพาเมอร์นะฮะคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูแล้วก็เจ้าหนูเอมูกานะครับซึ่งคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงอ่ะผมว่าถ้าโรเบิร์ตซานเชสได้เล่นในเกมนัดล่าสุดกับเลสเตอร์ เกมกลางสัปดาห์ ผมว่าน่าจะเป็นฟิลิปยอร์เกนเซนขณะที่ชาโลบาโทซินบาเดชิลผมว่าแล้วก็กุสโตมีโอกาสจะเป็นแบบนี้ครับแผงหลังนะฮะผมว่าเขาจะพักพวกคูคูเรย่าพักเลวายโควิลพักริสเจมพวกนี้ด้วยนะครับขณะที่กลางเนี่ยเอนโซไกเซโดก็เหมือนไฟบังคับนะว่าต้องเล่นแต่จริงแล้วเนี่ยโรเมโอลาเวียมีชื่อสำรองในเกมนัดล่าสุดก็เป็นไปได้เหมือนกันครับว่าลาเวียอาจจะได้ลงเล่นเพียงแต่ว่าอาจจะสตาร์ทจากตัวสำรองหรือถ้าลงตัวจริงก็อาจจะได้เล่นแค่ สี่สิบห้า นาทีแล้วก็พักที่เหลือไทริกจอชพาลเมอร์เอ็นคุนคูเอมูก้าผู้นี้น่าจะถูกส่งลงสนามอาจจะมีสลับจาดอนซานโชอยู่บ้างนะครับผมว่า สิบเอ็ด ตัวจริงเนี่ยหลักๆก็คือผู้รักษาประตูนะที่น่าจะเป็นฟิลิปยอร์เกนเซนแล้วก็เดี๋ยวดูตรงกลางว่าเอนโซกับไกเซโดใครจะได้พักนะครับส่วนฝั่งของทีมเยือนโคเปนเฮเก้นนะครับตัวเจ็บเหมือนเดิมเลยฮะอันเดรสคอร์เนเลอุสอดีตกองหน้าที่เคยมาเล่นใน Premier League นะฮะเอ่อโอลิเวอร์โฮเจอร์นะครับนิโคไลบอริเซนเควินดิกส์นะฮะนี่นักเตะกองหลังทีมชาติอินโดนีเซียพวกนี้มีอาการบาดเจ็บล่าสุดนะฮะตัวเก่าอย่างโทมัสเดลานี่อดีตมิดฟิลด์ดอร์ทมุนด์ก็มีอาการป่วยก็ต้องเช็คฟิตก่อนเกมมาโกสโลเปสติดโทษแบนนะครับเนื่องจากสะสมใบเหลืองโอ้เพราะฉะนั้นปัญหาในทีมเยอะมากนะฮะส่วนกาเบรียลเปเรราที่ยิงประตูได้ในเลกแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นหัวใจสำคัญในเกมรุกของทางฝั่งทีมเยือนรวมไปถึงอาบินเชียคานะครับอามิเชียกาเนี่ยนักเตะวัยสิบแปดปีวิกเตอร์คลาเซนนะฮะเอเลียสอาชูรีพวกนี้ก็พร้อมลงสนามนะครับก็โคเปเกนเนี่ยน่าจะเป็นตัวที่เราคุ้นๆหน่อยก็คือวิลเลียมเคลมนะมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับแนวรุกก็คืออาชูรีนะฮะจะมี ทางด้านของเชียก้านะครับ เมลิงพวกนี้นะครับที่ได้เห็นในเกมนัดแรกแต่คงเราคงไม่ไล่สิบเอ็ดตัวจริงทั้งหมดหรอกนะครับเกมนี้ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นเกมที่ จะคล้ายๆเดิมครับ เพราะว่าเกมที่เชลซีไปเยือนโคเปเกนในแมตช์ล่าสุดเนี่ยจริงๆเชลซีดูเหนือกว่าโคเปเกนค่อนข้างเยอะนะครับถึงแม้ว่าสกอร์อาจจะออกเบียดแต่ถ้าดูจากรูปเกมวันนั้นใครได้ดูถ่ายทอดสดจะเห็นได้ว่าเชลซีเล่นชิลมากอ่ะแล้วก็เอาจริงโคเปเกนเนี่ยผมเห็นในก่อนหน้านี้พวกเขาในเวทีฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโอ้โหความอันตรายน่ากลัวกว่านี้เยอะมากนะผมจำได้ว่ามีทีมจากอังกฤษมาเยือนทีไรเล่นที่เดนมาร์กอ่ะไม่ใช่เกมง่ายแต่กลายเป็นว่าวันนั้นเนี่ยเชลซีเล่นชิลๆอ่ะยังสามารถคว้าชัยชนะได้เพราะฉะนั้นเกมนี้ผมว่าถ้ามาริสกาไม่พลิกแพลง ไปส่งพวกเอมูก้าไทริกจอชหรือว่าตัวดาวรุ่งหลายๆคนแบบจอร์จอาชิมปงลงสนาม หลายคนน่ะแต่ผมว่าจริงๆจอร์จอาชิมปงยังเล่นได้เลยแต่ผมว่าถ้าเกิดใส่ดาวรุ่งเยอะจนเกินไปเนี่ยไม่ได้มีตัวค้ำอย่างพวกเอ็นคุนคูหรือว่าตัวอย่างเอนโซนะฮะเกมรับอย่าง มาโลกุสโตคือถ้ามี ดาวรุ่งสักประมาณ สี่ห้า คนเนี่ยผมว่ามันจะเยอะเกินไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยเชลซีอ่ะไม่ว่าจะชุดไหนเนี่ยผมว่าก็ยังดูเหนือกว่าโคเปนเฮเก้นซึ่ง ก็ในในการวิจารณ์ของสื่อต่างประเทศเขาก็บอกเหมือนกันว่าโคเปนเฮเก้นเนี่ยก็ อาจจะทำให้เชลซี ดูดูยวบไปบ้างแต่จริงๆแล้วแทบจะไม่มีอะไรเลยสุดท้ายเนี่ยเขามองว่าเชลซีน่าจะเอาชนะได้อีกครั้งหนึ่งซึ่งผมก็ก็มองคล้ายกันแต่จะเป็นเกมที่ สุดท้ายแล้วเชลซีผมเชื่อว่าจะมีโอกาสเสียประตูนะฮะเนื่องจากอ่ะคู่ของโทซินกับบาดิชิล บาดิชิลเนี่ยเกมนี้เหมือนเป็นเกมเรียกความฟิตซึ่งบาดิชิลที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ บาดเจ็บไปนานแล้วก็เกมนี้อย่างที่บอกพอเล่นเรียกความฟิตสภาพร่างกายอาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ถามว่ามีโอกาสจะโดนยิงไหมผมว่ามีโอกาส ขณะเดียวกันแนวรุกพวกไทริกจอชโคพาเมอร์เอคุณคูนะฮะพวกนี้ก็มีโอกาสทำประตูได้ผมเชื่อว่าเชลซีจะเจาะตะข่ายโคเปนเฮเก้นได้แล้วก็จะพยายามยืดโมเมนตัมผมว่ามาเรสกาก็ยังคงเน้นเหมือนเดิมแหละแต่อาจจะไม่ได้คือเน้นเนี่ยเรื่องของผลสกอร์ใช่ครับแต่ว่าเรื่องพละกำลังในการใส่เต็มร้อยเนี่ยคงอาจจะไม่ใช่อาจจะใส่แค่หกสิบ เจ็ดสิบหรือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะยิ่งถ้าได้ประตูนำเร็วครึ่งแรก สองศูนย์ เนี่ยครึ่งหลังเต็มตัวได้เลยฮะได้เห็นผู้เล่นดาวรุ่งอย่างพวกอาชิมปงนะครับผู้เล่นตัวสำรองอีกหลายๆคนจะถูกส่งลงสนามอาจจะผมเชื่อว่าอาจจะลามไปถึง นักเตะอย่างไอ้เจ้าหนูไอ้แมทธิสอามูกูนะครับหรือว่าจะเป็น ยอร์เกนเซ่นนะครับเออามูกูเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าลงทะเบียนหรือยังเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถ้าไม่ได้ลงทะเบียนก็ ก็อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าในเกมนัดแรกเนี่ยอาอามูกูมีชื่อครับอามูกูอาจจะมีอาจจะได้เล่นอามูกูนะฮะอาชิมปง นะครับดูสบิรีฮอลนะฮะชาโลบาโทซินทาดิกจอร์ดเอ็มฮูก้าพวกนี้จะมีส่วนร่วมแน่นอนเพียงแต่ว่าจะสตาร์ทเป็นตัวจริงหรือว่าจะเป็นตัวสำรองแต่ผมเชื่อว่าไอ้เจ้าหนูเอ็มบูก้านะฮะเอ่อ ไอ้เจ้าไทริกจอชนะครับรวมไปถึงจอร์จอาชิมปงมีโอกาสได้สตาร์ทตัวจริงเช่นกันนะครับอ่ะคู่นี้ผมมองว่าเชลซีน่าจะเอาชนะได้จากการที่ผมเห็นโคเปนเฮเก้นจากเกมแรกและขนาดในบ้านน่ะมันไม่เหมือนในบ้านพวกทีมกาลาตาสรายไม่เหมือน เอ่อบอลยุโรปตะวันออกที่บอลในบ้านดูอันตรายครับกลายเป็นว่าบอลแถบสแกนดิเนเวียในบ้านไม่ได้มีความน่ากลัวเหมือนเดิมนะครับผมว่าเชลซีจะเอาชนะได้เป็นเกมนึงที่ต้องบอกว่าแฟนเชลซีดูบอลสบายๆครับผมเชื่อว่าไม่น่ามีเหตุการณ์พลิกล็อกอะไรหรอกคู่แข่งในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ยังห่างพอสมควรคือถ้า เสมอก็น่าเกลียดอะผมพูดเลยเสมอก็น่าโดนด่าแต่ผมคิดว่าน่าจะเอาชนะได้ด้วยคลาสผู้เล่นอย่างเอ็นคุนคูหรือหลายๆคนที่ดูดีกว่านะครับก็มองว่าอาจจะจบที่ สามหนึ่ง นะฮะเพื่อนๆมองเกมนี้ว่าอย่างไรกันบ้างคิดว่าจะชนะแบบคลีนชีทได้ไหมก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ย้ำนะฮะว่าเตะคืนวันพฤหัสเวลาตีสามไม่ใช่เที่ยงคืนสี่สิบห้าแล้วนะตีสามนะก็อาจจะมีการไลฟ์พักครึ่งกับหลังเกมเหมือนเดิมก็เดี๋ยวไปเจอกันในไลฟ์แล้วกันนะฮะขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์ใครดูแล้วชื่นชอบสามารถส่งสนับสนุน donate เป็น Super Thanks ก็ได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ